สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก และชาวลัคนาพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอเจอกับอาจารย์การดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งในคลิปนี้นะคะเป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาในหัวข้อปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกในเดือนกันยายนนี้ ชาวราศีพิจิก ชาวธาตุน้ำที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม หรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิก โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย สามารถรับชมคลิปนี้ได้ เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ได้เจาะจงเป็นดวงของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นจงรับฟังอย่างมีสติ สิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ เพียงแต่ว่าเราต้องไม่ประมาทนะคะ อาจจะนำข้อคิดดีๆ คำแนะนำดีๆของอาจารย์ไปปรับใช้ก็ได้ ดวงจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะ เราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง ความคิดและการกระทำที่ดีจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ตัวคุณ เดี๋ยวมารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ สองไม้เท้า The Star สามถ้วยนะคะ เจ็ดไม้เท้า Temperance King of Swords The Empress แปดเหรียญนะคะ อัศวินถือไม้เท้า และใบสุดท้ายนะ Hangman จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมากๆ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีนะ ได้เดินออกจากสิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่มันไม่ใช่ แล้วไปสู่ทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่เป็นตัวคุณ หรืออะไรที่มันเป็นของเรานะ เราก็จะได้มันคืนมา คุณจะเข้าใจสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น เหมือนชีวิตกำลังเติบโตไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ เติบโตในด้านความคิดความอ่าน มีความกล้าในการตัดสินใจ หรือบางคนจะมีข่าวดีเรื่องงานนะ ได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งให้สูงขึ้น ได้เงินมากขึ้น ได้เจอช่องทางในการทำมาหากินใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ นะ โยกย้ายที่ทำงาน เหมือนชีวิตจะได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม จะ ก็จะได้รับแรงสนับสนุนจากคนรอบตัว เป็นแรงผลักดันที่เป็นเสมือน มือที่คอยอุ้มชูให้คุณถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะคะเป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่จะได้สร้างเนื้อสร้างตัวนะสามารถลืมตาอ้าปากได้บางท่านจะเกิดความมั่นคงในชีวิตนะคะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถที่ดินได้รับมรดกตกทอดได้ของมีค่าของล้ำค่าจากบรรพบุรุษจากครอบครัวหรือคนที่คุณรักนะคะสำหรับใครที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่นะช่วงนี้การเรียนการศึกษาของคุณเด่นมากๆนะคะมีเกณฑ์สอบได้สอบผ่านสอบได้คะแนนที่ดีบางคนอาจจะมีการเรียนเสริมเพิ่มทักษะเพื่อไปต่อยอดในการทำธุรกิจในการทำงานหรือจะเรียนภาษาเพิ่มก็ได้นะคะนะบางคนเตรียมตัว เรียนเพื่อเรียนภาษาเพื่อไปต่อเรียนต่อเมืองนอกนะเตรียมตัวไปทำงานนะก็เป็นไปได้หมดเลยนะคะใครจะเรียนอะไรช่วงนี้เต็มที่เลยนะเพราะว่าสติปัญญาช่วงนี้ดีมากๆนะคะนะไอเดียบรรเจิดคิดอะไรดีๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวสำหรับใครที่มีแผนจะเดินทางนะช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนใกล้ไกลก็จะสำเร็จดีได้รับความโชคดีมีโชคลาภจากการเดินทางนะคะแต่ดูเหมือนว่านะอะไรอะไรก็ดีไปหมดเลยนะแต่ก็อย่าเหลิงกับคำทำนายของอาจารย์นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็นะดูดีไปหมดเลยนะยามขึ้นอย่าเหลิงยามลงยามลงแล้วก็อย่าท้อนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่มีอะไรแน่นอนจงใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทดีที่สุดนะคะมีสติในทุกๆการกระทำช่วงนี้ก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะอารมณ์ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวง่ายขี้น้อยใจด้วยนะใครพูดอะไรนิดหน่อยก็ชอบเก็บเอาไปคิดให้มันเป็นทุกข์นะคะอย่าเอาความคิดด้านลบของคนอื่นเนี่ยมาบั่นทอนจิตใจของเรานะบางทีเราก็ต้อง no สน no care บ้างเราจะคิดมากในทุกเรื่องมันไม่ได้นะมันจะพาให้เราแบบปวดหัวเปล่าๆก็ต้องพยายามปรับนะคะนะก็เข้าใจแหละว่าพูดง่ายมันทำยากแต่ถ้าเราไม่ทำมันก็จะยิ่งแย่ไปกันใหญ่เลยก็ค่อยๆปรับไปทีละเล็กทีละน้อยก็ได้นะคะหรือใครที่คิดไม่ดีกับเราจ้องจะทำร้ายเราเราไม่ต้องไปตอบโต้อะไรทั้งนั้นเดี๋ยวเขาก็จะแพ้ภัยไปเองนะคะนะชีวิตเราบางทีแบบมันไม่มีบารมีก็ไม่เกิดควรใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวใครทำไม่ดีอะไรกับเราไว้เดี๋ยวเขาก็จะได้รับผลของกรรมนั่นเองเราไม่ต้องไปสาปแช่งเขานะคะให้เราตั้งสติดีๆนะมีสมาธิแผ่เมตตาให้กับเขานะคะนะเมื่อเราแผ่เมตตาแล้วคนที่เคยทำไม่ดีกับเราก็อาจจะกลับกลายมาเป็นมิตรที่ดีต่อกันก็ได้สำหรับใครที่กระทำความดีในรูปแบบต่างๆนะคะตั้งใจเพียรพยายามอดทนขยันนะคะทำแต่สิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าเทวดาก็จะปกปักคุ้มครองคุณดีมากๆมนุษย์ทุกคนก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยกันทั้งนั้นนะคะนะยิ่งถ้าใครปฏิบัติดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอยู่เคียงข้างเสมอคอยช่วยเหลือคอยปกป้องดูแล แต่ถ้าเราทำไม่ดีไม่มีใครอยากจะมาช่วยเหลือนะคะ ดังนั้นถ้าใครคิดดีปฏิบัติดีนะก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน ด้านการงานนะคะของชาวราศีพิจิกนะคะนะงานค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียว จะมีการขยับขยายมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ยิ่งใครที่ทำงานมานานก็จะได้พบกับความสำเร็จสักที หรืออาจจะถูกพิจารณาให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีผลงานที่ได้รับการยอมรับ ได้ทำงานที่มันท้าทายมากกว่าเดิม เจองานยากนะ มีปัญหาจุกจิกกวนใจก็สามารถแก้ไขได้นะคะ โดยประสบการณ์บวกกับความมุ่งมั่นตั้งใจนะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แม้จะเป็นงานที่คุณไม่เคยทำมาก่อน แต่คุณก็สามารถทำมันออกมาได้ดีนะคะ ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอถ้าเราใจสู้สักอย่าง จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณทำเรื่อยๆนะคะ มีภาระความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้น ก็เป็นเดือนที่ต้องเหนื่อยนะ ค่อนข้างเหนื่อยทีเดียว แต่มันก็คุ้มนะคะ คุ้มกับความสำเร็จที่คุณจะได้รับนะ คุ้มค่าเหนื่อยแน่นอน ใครที่ทำงานที่แบบว่าต้องพบปะผู้คนเยอะๆนะคะ เป็นนายหน้าตัวแทน เจรจาการค้าการขายต่างๆนะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างเฮง ค่อนข้างปังเลยทีเดียวนะ ได้ยอดขายตามเป้า ปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้ งานด้านความสวยความงาม งานศิลปะสถาปัตยกรรม ธุรกิจอ่าก่อสร้างนะคะนะ สร้างบ้านนะ ขายพวกวัตถุก่อสร้าง รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านทั้งหลายช่วงนี้โดดเด่นและก็สำเร็จดีมากๆนะคะ จะทำเงินได้ดีทีเดียว ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ การเงินช่วงนี้นะของชาวราศีพิจิกก็ค่อนข้างดีนะคะนะเป็นช่วงที่หมุนเงินได้คล่องเลยทีเดียว แม้จะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกนะเยอะแยะมากมาย แต่คุณก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะหมุนเงินได้ทันนะคะ ใครที่จะไปขอสินเชื่อนะจากสถาบันการเงินเพื่อนำเงินมาหมุนเวียนใช้จ่ายในธุรกิจ หรืออาจจะมีการกู้เงินซื้อบ้านที่อยู่อาศัยก็จะได้รับการอนุมัตินะคะ ช่วงนี้นะเครดิตค่อนข้างดีคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ เงินส่วนมากก็มาจากการใช้ความสามารถและความเพียรพยายามและความตั้งใจของคุณเอง มันมาจากฝีมือของคุณล้วนๆนะคะ คุณก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์มีดีในตัวเยอะนะคะ สามารถที่จะหาเงินได้เรื่อยๆ ก็ขอให้ขยันเข้าไว้นะ ขอให้ขยันนะคะ นะไม่มีทางอับจนแน่นอนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนมีคู่นะ คนที่มีแฟนแล้วนะคะ ช่วงนี้คนมีคู่ก็รักกันดีรักกันเหนียวแน่น มีปัญหาอะไรก็จะคอย ให้คำปรึกษาดูแลเอาใจใส่กันดีมากๆนะไม่ขาดตกบกพร่องกันเลยบางคู่จะมีข่าวดีเรื่องของการมั่นหมายแต่งงานอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันอยากเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะหลังจากที่อาจจะคบหาดูใจกันมานานบางคนนี่นะบางคู่คบกันมาเป็นสิบปีเลยนะคะก็ถึงเวลาที่จะได้สร้างครอบครัวที่มีความสุขกันสักทีต่างฝ่ายต่างก็แน่ใจกันสักทีนะคะว่าอยากที่จะสร้างครอบครัวอยากมีความสุขอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์หรือคู่ไหนที่นะคะเพิ่งคบหาดูใจกันได้ไม่นานก็จะยิ่งรักกันมากยิ่งขึ้นนะอาจจะมีการวางแผนที่จะใช้ชีวิตร่วมกันแบบจริงๆจังๆสักทีมีการเปิดตัวให้กับเพื่อนให้กับคนในครอบครัวได้รับรู้ว่าคุณสองคนที่จะตกลงที่จะคบกันเป็นแฟนนะคะก็ดวงความรักโดดเด่นดีมากๆส่วนคนโสดนะคะสำหรับคนโสดในเดือนนี้นะคะนะตอนนี้ยังไม่อยากมีใครยังสนุกกับงานสนุกกับการเรียนการหาเงินงานที่ทำอยู่ก็กำลังก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆยังไม่อยากมีใครนะคะเพราะว่ากลัวว่าถ้ามีแฟนแล้วคงจะไม่มีเวลาให้ก็ขอเต็มที่กับงานเต็มที่กับสิ่งที่ทำก่อนนะคะคุณก็มีความสุขดีกับงานที่ทำเรื่องความรักก็ยังไม่ได้คิดอาจจะมีคนคุยอยู่บ้างนะคะคุยพอแก้เหงาแต่ก็ไม่ได้คิดจริงจังอะไรคุยเป็นเพื่อนกันซะมากกว่านะคุยกันมันก็มีความสบายใจมากกว่านะคะนะดังนั้นดวงความรักคนโสดชาวราศีพิจิกในเดือนนี้นะคะก็ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่แต่ถ้าคุณเปิดใจนะคะถ้าคุณเปิดใจพอที่จะมีใครสักคนมันก็จะมีอย่างแน่นอนปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ระวังเรื่องของระบบย่อยอาหารท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยนะมีอารมณ์แปรปรวนบ่อยๆพยายามอย่าเครียดนะทำจิตใจให้สดชื่นแจ่มใสเข้าไว้ยิ้มรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะถ้ารู้สึกจิตใจมันว้าวุ่นนะก็สวดมนต์นั่งสมาธิหรือหากิจกรรมทำเพื่อผ่อนคลายสมองก็จะช่วยได้นะคะก็แล้วก็ระวังเรื่องปัญหาสายตาด้วยนะใครที่ทำงานที่ต้องใช้สายตาเยอะๆนะคะนะนั่งหน้าจอคอมทั้งวันเล่นมือถือทั้งวันเนี่ยก็จะเสี่ยงที่จะสายตาสั้นยาวมากขึ้นรวมถึงระวังพวกโรคประจำตัวต่างๆความดันเบาหวานนะคะยังไงก็ดูแลสุขภาพของตัวเราเองด้วยไม่มีใครที่จะดูแลสุขภาพเราได้ดีเท่ากับตัวของเราเองนะคะนี่ก็คือดวงชะตาของชาวราศีพิจิกและชาวลัคนาพิจิกสำหรับเดือนนี้นะก็เป็นข่าวดีเป็นปาฏิหาริย์ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือนจงรับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายดวงดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเรานะเราทำดีดวงก็ดีเราทำไม่ดีดวงก็ไม่ดีให้ดวงตามเราไม่ใช่เราตามดวงนะคะจังหวะชีวิตที่ดีมันมีอยู่จริงอย่าทิ้งความอดทนอย่าลดความพยายามแล้วความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองก็จะเกิดขึ้นกับคุณอาจารย์ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ